หาเงินหาทองกะโอ้คนสิหั่งภาษีให้ได้คนสิได้ภาษีตายได้นี่เนาะ จักมันสิซ้ำได้เมื่อเฮายังน้อยยังนุ่มนี่หาหัวม่นก้นสุกคำบ่ได้ยืนขึ้นบ่ได้อยู่กับใครเด้ อายุเฮาแก่30ปลายละ40 50มันเสียนั่นเด้เนาะมาไม่มาเน่มาหน้าไปเอาเมียนำเขาบ่แม่นสิไป เป็นขี้คอยเมียกินขี้ลูกซื่อบ่ ตัดสินใจ ยกมือใส่หัวกราบพระแล้ว ชาตินี้ขอเอาความดีอย่างเดียว คำว่าความดีอย่างเดียวเท่าที่เราสามารถบวชอยู่ได้ปฏิพฤติปฏิบัติได้ ความดีอย่างเดียวทุกอย่าง การแนะนำพร่ำสอนการ ก่อสร้างการยังเอาหมด ขอแต่ว่าอย่าให้เป็นบาปเท่านั้น นะผมก็ว่าเอาขอเฮ็ดความดีอย่างเดียวชาตินี้ พยายาม เท่าที่เราสามารถเฮ็ดได้ ก็พอได้เป็นพอไปได้คือกันก็มาอยู่นี่มาสร้างพระใหญ่นี่ก็ แบบเจ้าคุณแล้วว่าโอ้ยมาหำยานเหลือน้อย ท่านเจ้าคุณเนี่ย แล้วจน อุกอังจนสิอยากเป็นผีบ้าช่วงเฮ็ดใหม่ๆมันอุกมันอังคนเว้า คนอุกอังน้ำคนเว้า เอาไปโอ้ยผีบ้าไปน้ำคนเว้า จนผู้ข้านี่มาคันอาสาบอกคันบ่แล้วให้ตัดหัวทิ่มโลด เฮ็ดพระใหญ่อันนี้ แต่ก็จังเอาหยังมาเฮ็ดดอกเว้าซื่อๆ เขาก็อธิษฐาน อันนี้เว้า พื้นสายกรรมฐานที่เฮาเฮ็ดเฮาจัดเฮาทำยิ่งมันอุปสรรคอันตรายเท่าใด บ่แม่นเฮาไปเอาอุปสรรคอันตรายนำมา ให้มันยุ่งมักหัวใจได้เฮ็ดนั่นใดมันสิใจเฮาสิเพลินไป ออกจากอุปสรรคอันเอาอันตรายนะเอาอุปสรรคอันนั้นมาเป็นเครื่องเชิดเครื่องชูเฮาขึ้น เฮ็ดนั่นใดมันจังเชิดชูได้ อุปสรรคอันนั้นละมันเป็นยากำลัง พาให้จิตใจเฮาเข้มแข็ง การปฏิบัติกรรมฐานผมจะว่าให้ดีจิตใจฟุ้งซ่านเราได้แห้งคักปฏิบัติกรรมฐาน มันคิดบ่แล้วคิดบ่โอ้ยเฮาหลดอยู่ทางเฮ็ดเฮาเฮ็ดไปเฮ็ดมาจังมันยากแต่เมื่อใดความคิดนะ มันเรามาเห็นเอาไปมาเฮาสินั่งหันใจเอาแต่ซื้อก็ได้บัดนี้พอเฮาเฮ็ดเฮาใส่มือเฮาพอแห้งอะเด้ ทั้งกราบทั้งไหวทั้งยกทั้งย่อทั้ง ก้มทั้งเงยทั้งลุกทั้งนั่ง เฮายืนขึ้นนั่งลงนั่งลงยืนขึ้นยืนขึ้นนั่งลง อันนี้จะสู้ว่า แบบ เฮาพาเฮ็ดมาเศร้าว่าแก้นั่นซื้อดอกทำบ่แม่นได้ มันเป็นกรรมฐานได้อย่างดีพาให้จิตใจสงบได้ไว ให้ดีคันเฮาเฮ็ดผู้เดียวนี่ผมสิเดิน5 ก้าว 6 ก้าวแล้วก็นั่ง นั่งแล้วก็ยืนขึ้นยืนขึ้นนั่งลงนั่งลงยืนขึ้น3ครั้ง4ครั้ง ยืนแล้วพย่างไป มันสิเป็นประโยชน์ครับเป็นกรรมฐานได้อย่างดี ให้ดีไม่ออกผู้เฒ่าผู้แก่แห้งจบ พาผู้เจ้าออกกำลังแต่อย่าสุภาพอย่าสุหีบได้ คันเฮาผู้เฒ่าเนอะมันมีพนักบ่ มีพนักก็เอาเดินตามพนักหาบ่อนจับ คันเฮา ได้คันลูกหลานมันบ่กวนปานใดเอ้ามัดเฮาฮอดจับผู้หนา เฮาเป็นผู้เฒ่า จับไปยังจับครึ่งบัดหามันอยากล้มเลยซะเนาะ พามันเฮ็ด พามันทำ อย่าพามันอยู่ซื่อๆอย่าอ้างว่าเฮาเฒ่า ได้คันว่าเพิ่นเฒ่าก็ดีเนาะ คันเฮายังหนุ่มยังน้อยก็อย่าอ้างว่าเฮายังหนุ่มยังน้อยแล้วจังเฮ็ด มันเฮ็ดบ่ได้ใจเฮาซ้ำนี้ยังได้ซ้ำนี้ อายุเฮาเฒ่าเฮาแก่ไปจิตใจหลงๆลืมๆผมนี่คันบ่เฮ็ดมาเรื่อยๆนี่ มันก็จักซ้ำพอปานนั้นล่ะได้70กว่าแล้วนี่ก็มันก็อยากต่างๆเลย แต่ว่าอาศัยเฮ็ดบ่เซา ปรับปรุงจิตใจเจ้าของบ่เซา เฮ็ด อยู่หั่น ได้บ่ได้แล้ววะคำได้เฮ็ด <laughs> ได้บ่ได้ได้หยังได้เฮ็ดนั่น นี่ล่ะช่วงหนึ่งของคุณมหาสมานคุณมหาสนิทเขาจะชวนเฮ้ยคือมันบ่เห็นได้หยังเนี่ยคอย่าได้เป็นหยังอันเฮ็ดกรรมฐานนี่ก็นี่ ฮะเพื่อจะจังว่าบ่ได้ได้ค่อยสิได้อยู่ ได้หยังได้เฮ็ดได้ ได้เดินจงกรมได้นั่งสมาธิ ฮะ นั่นแหละได้อันได้คือบ่เห็นมันเจริญเจริญอยู่คันบ่เจริญค่อยก็ตายล่ะ มันเจริญอยู่ได้ เฮาเอาไปซ้ำนั่น คันเฮาอยากเห็นของบ่มีตัวให้มันเป็นตัวมันก็บ่ได้แล้วมันบ่แม่น แต่ว่าเบิ่งตัวมันอยู่ใจเฮาพี่ ใจเฮาสบายบ่ ใจเฮาเบาบ่ ใจเฮาทุกข์ยากอุกอังอยู่บ่ ครูจะบ่เคยอุกเคยอังจังได๋เทื่อใด ว่าแต่หัวขวัญหมู่ ป้ายนำกัน ทั่วประเทศไทยประเทศลาวก็ตาม กันหมู่หัวหลังเทื่อหมู่เพิ่นเถียงกันธรรมะธัมโม บัดแล้วก็มาถามมาแล้วแม่นบ่ผู้ใดเว้าแม่นผู้ใดว่าถูกมันก็แม่นทั้งสองหั้นแหล้วเอ้าจังว่าแม่นทั้งสองก็แม่นดะวะ คำสั้นสุเจ้าก็จะบ่เถียงกันล่ะคันว่ามันบ่แม่น คู่องค์นี้เราก็ว่าแม่นความลาวเจ้าก็ว่าแม่นความเจ้า ฮะ ผู้ใดสแม่นสองคนก็แม่นทั้งสองหั่นแหละ แม่นความคิดไผความคิดมัน คำพีบ้าเขาก็ว่าคำพีบ้า สั้นสิไปเถียงกันได้หยังคันว่าแม่นผีบ้า โอ้หรือมาหาเรื่องด่ากันเนาะเพราะว่าเอ้ามันบ่แม่นด่าแล้วผีบ้า คำมาเถียงธรรมะพระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้สนับสนุนได้ว่า เจ้าสิมาเถียงธรรมะกัน เพิ่นให้เถียงกับตัวผู้เจ้าพี่ บ่แม่นไปเถียงกันสองคนจังหน่อยก็กำปั้นตอกปากกันแล้วว่าเถียงกันไปเถียงกันมาบ่ได้ อันนี้มันนานได้เว้านะเว้าก็เสียงมันก็ได้พอซ้ำน้ำก็ ค่อยลงค่อยลง แต่ว่าให้ได้เว้าสู่กันฟังจักหน่อยเพราะว่างานเฮายังต่อไป วันที่4พุ่นเฮาจึงได้ย้ายจากนี้ไป แม้แต่การอยู่การฉันการหยังก็ตาม เฮาก็เรียกว่าเอาพอดีพอดี การอยู่การฉันการเข้าสังคม เฮาสิบ่ได้เป็นคนคุ้นเคยต่อสังคมปานใด เป็นกรรมฐานนี่ เป็นคนซื่อๆนะเป็นคนซื่อๆ บ่ได้เว้าประจบประแจงกับผู้ใด บ่ได้อยากเว้านำผู้ใด คันเจ้ามาเว้านำก็ข้อยอยากเว้าข้อยก็เว้าข้อยบ่อยากเว้าข้อยก็ทำท่าหูบ่ได้ยินแล้วก็แล้วไป มันสิบ่เสียกรรมฐานเฮาตั้งใจได้ คิดเบิ่งให้มันคักคิดเบิ่งให้มันง่าย อย่าไปคิดให้มันยาก การปฏิบัติกรรมฐานมันเป็นของง่ายๆ คนบ่หูหนวกก็คือคนหูหนวกคนตาบ่บอดก็คือคนตาบอด คนบ่เป็นเปี้ยเป็นง่อยก็คือคนเปี้ยคนง่อยคือคนเป็นไข้เป็นหนาว นี่พระพุทธเจ้าเพิ่นเรียกว่าหลักการปฏิบัติ การเฮาเต้นสามศอกออกสามวาแล้วเท่านั้นบ่ได้กรรมฐานจากเป็ก เบิ่งเฮาพากันย่างค่อยจอบไปค่อยย่างไปซ่าๆย่างให้ย่างย่างจอบย่างซ้อมผมจะว่าให้จอบให้ซ้อม จอบเบิ่งไปยกกันตีนนี่ก็จอบเบิ่งตีนยามย่างจอบเบิ่งตีนทันบ่ใจเฮากับตีนไปนำกันบ่ ยามวงป่งลงใจก็ลงน้ำบ่หรือใจปึ๊ดไปก่อนล่ะ ต้องใจต้องห้องตีนแม่เหยียบลงไป เหยียบลงแล้วก็เอ้าบ่ยันบักนี่ไว้แจบล่ะ จังบ่ายมาใส่บักหลังนี่เอ้า บ่ซ้ายก็ซ้าย มันสิเป็นประโยชน์เป็นกรรมฐานเป็นคุณแก่เฮา เพราะฉะนั้นแท้เฮาพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน กรรมฐานแบบยาคูเว้านี่กรรมฐานง่ายๆบ่ได้เว้าเรื่องหลักวิชาการแนวอื่น ลางคนอาจจะว่าแม่นแล้วยาคูบ่สีแล้วเราได้ตายพี่สังบ่ได้ก็ย่าแล้วแล้ว ยาคูก็ว่าเท่านั้นบ่ได้หยังก็ย่าหัวเรา เราก็เว้าไปเพลงเราหั่นแหละ แต่ว่าบัดไผสิมาซ้อมาซักเจ้าสิเอามาแต่หลักใดบาดนี่ เอาหลักสมัยโลราชผมว่าเอามาแต่ไสก็เอามาแล้วแม่มาซ้อ ข้อยก็จึกลงหันจึกลงหันแล้วมันก็แล้วจำเก่าเจ้าก็บ่มีวันไปอันเก่านั่นแหละ คำจอบอ๋อมันแม่นหยังตัวจอบตัวซ้อมจอบมันหยัง จะเว้าเบิ่งดู มันก็มีเท่านี้ แล้วบ่ได้เว้าหยังหลายนี่มาก คำมันเคยเว้ามาล่ะเว้าไปเมิด แบบนี้กูแดงเว้าล่ะท้องตาดำตาแดง ญาติกันเว้า เทศต่อกัน เทศต่อกันเอาเจ้าไปห้องหันเจ้ายุดคอยจังต่อจากหันไปโอ้คนฟังโอ้ยกลมเกลียวกันขนาด ปานเสือกหาแก้วเกี่ยวกันเขาอำลำอำลำ อันนี้ก็แม่น แต่ว่าบัดเราเว้าแล้วผ่านจักแม่นหยังบาดนี่ เจ้าคงบ่งจักบ่นไปบ่นมา บ่งจักบ่นป่งบ่นวางบ่งจักบ่นสิเอาใส่กายใส่ใจ อันนี้เฮาเว้านี่เว้าให้เฮาจงจับใส่กายจับใส่ใจ เฮาสิมาอยู่นำลูกนำหลานอยู่นำไปก็ตาม เอาลูกเอาหลานนั้นมันสิให้สิห้อง เฮาก็เบิ่งมันได้ เฮาก็พามันเฮ็ดพามันกราบพามันไหว้ เฮิงมามันก็เป็น มันซึมเข้า ว่ามันสักกะยอกตอกตอนฝ่ามือเป๊ะใส่เป๊ะใส่บ่ได้ พามันเฮ็ดพามันทำ เฮาเราได้สอนเป็นโลก เป็นเฮือนศีลเฮือนธรรมเฮือนเทวบุตรเทวดา อันนี้ขอฝากเป็นธรรมะที่เฮาสิเอาไปนำ แม้แต่เฮาสินอนหันใจขะแมวขะแมวกะ คิดพ่อแล้วเอ้า ซ้อมเอาลมหันใจขะแมวขะแมวนั่นล่ะ คันมันสิคิดอย่างใดก็ให้มันคิดมันคิดบ่ได้ก็เอาแต่หันใจเข้าหันใจออก สูบเข้าสูบออกเอาอยู่หัน หรือคันบ่จังซั่นมันเอานี้บ่ได้เฮาสิอาจสิติง มือบนใดบนหนึ่งเอาตกแตกตกแตกอยู่คันผู้บ่จักเขาก็จับมือเอาไว้ เขาว่าเขา เดี๋ยวมันอยู่บนนี้เขายันไว้ก็ย่าเขา เนี่ยครูหูสอนกรรมฐานสอนไปนั้นเพื่อให้เฮาหูจักแต่ว่าบ่แม่นเฮาสิสอนไป คุ้มคันคนโซ่แล้วอย่าไปสอนได้คันมันบ่เคยอย่าไปสอนได้ มันด่าได้ อย่าสอน คันเฮาเบิ่งว่าเอาตั้งใจเด้อตั้งใจเด้อ เนี่ยครูมาสอนกับเนี่ยครูมากเราโซ่แห้งอยู่ แต่ว่ามันเว้ากันหูเรื่อง เว้ากันหูเรื่องเล่าทางไปทางมาเล่าบ่อนเฮาไปทำบุญทำทานโอ้เอาเฮาทุกข์เฮายากเอา ได้บ่จำได้อยู่บ่คิดได้อยู่บ่ตั้งสติได้อยู่บ่ได้ เอาทุกเจอได้ เราก็ว่าพยายาม แต่บัดเอามาแทงเข้าแล้วพี่เด้มันสิพยายามได้บ่มันบ่ได้ละหมดล่ะ เพราะบ่มีไผเตือนเฮาละเด้ซะ มันมายากนำ เส้นยืดเส้นยางเขาน้ำคอเขาน้ำหูดังเขาน้ำ สารพัด3 เส้น4 เส้น มันก็บ่ได้แล้วนะ บ่ลือได้อยู่กับบ่จักดอกว่าคำเฮาเว้านำกันมันบ่ฮู้เรื่อง เพราะฉะนั้นนะครูเว้ามานี่ก็เห็นว่า พอสมควรแล้วล่ะเนาะ เพราะว่าเพื่อเป็นการรักษาตัว ในงานนี้ ที่เรายังพากันอยู่นี่ แล้วก็ออกไปจากนี่ไปหาเงินหาซาน ก็เฮาก็เอาไปจัดไปทำเอาไปเฮ็ดไปประพฤติปฏิบัติ บัดนี้นอกจากว่าผู้ที่จะ เอาแล้วงานนี้แล้วก็สิกลับเมื่อบ้านก็เอาเมื่อน้ำไหนกรรมฐานเนี่ยเอาเมื่อน้ำจนพุ่นละเอาหมดลมหายใจพุ่นละ เอาเมื่อบ้านก็เมื่อเฮ็ดซ้ำเฮาเฮ็ดได้ แต่บ่แม่นเฮามานั่งรับหูรับตาให้อ้างคน บ่แม่นเฮาไปรับหูรับตาอ้างคน บัดนี้แม้แต่ข้าเจ้าไปทำงานทำการในราชการ กูว่าเฮ็ดได้ได้บ่เฮ็ดกรรมฐานเฮ็ดได้ เฮาตั้งสติตั้งใจงานเฮาสิบ่พลั้งพลาด พอยามมันว่างเฮาก็นั่ง ตั้งสติเบิ่งยามเฮามีงานเฮาก็เอา ตั้งสติตั้งใจคักๆแล้วค่อยเฮ็ดงานเฮา มันก็เป็นบัดนี้เฮาเฮ็ดงานในบ้านในเฮือนเสียหญ้าค่าหุ่น เฮาก็ค่อยตั้งใจค่อยเฮ็ดค่อยทำ ทำแนวไหนทำเบิ่งบนมันติ่งนะเอาใจเบิ่งบนมันติ่งนะ นี่ ใจเบิ่งบนมันติ่งเจ้าเสี่ยวมาใส่มือบ่ หรือเจ้าเสี่ยวใส่มักจกก็ได้ ก็มือเฮามันติ่งอยู่คันว่าสิถากมักจกก็ดีสิเฮ็ดหยังก็ดีเจ้าสิปัดเฮือนก็ดีสิกวาดลานวัดกวาดหยังก็ตามบ่แม่นเอาไปหมดแฮงหมดแฮงบ่ได้ เอาค่อยเฮ็ดค่อยทำ มันยังสิแล้ว มันยังสิมาทันมักหัวใจบ่มี เพราะฉะนั้นก็จึงขอฝากตัวนี้แหละเนาะ ขอทุกท่าน ตั้งอกตั้งใจภาคเพียรพยายาม เพื่อให้ เกิดศีลเกิดธรรม ในมรรคหัวใจเพื่อให้เกิดศีลเกิดธรรมเป็นเครื่องตกแต่งแปลงชีวิตของเฮา ให้มันไปด้วยความราบรื่นสะดวกสบายมีความสุขกายสบายใจ ทั้งการเป็นอยู่ในครอบในครัวกับลูกกับหลานก็ดีกับบ้านกับเมือง ถ้าหากว่าเฮามีศีลธรรมคุ้มครองแล้วก็อยู่กันสะดวกสบายมีความสุขกายสบายใจ ขอให้ทุกท่านทุกคนได้พากันบรรลุศีลธรรม จงพลันได้บรรลุทุกคู่ทุกคนเถิด